ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ เอา อีโว อานูบิสนะฮะไปลงลีกนะครับ ซึ่ง ผมไม่ได้ลงลีกเก้าเนี่ยมา หลายสัปดาห์แล้วน่าจะสองสัปดาห์ละสองหรือสามสัปดาห์นี่นะขี้เกียจฮะอ่ะนะตาที่เก้าเลยนะครับ ตัดมาตาที่เก้าให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ ซึ่งตาที่เก้าเนี่ยเจอกับตำนานไกอานะฮะ คอสตูมด้วยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าคนนี้เขาจะ ยังไม่อัพ buff นะฮะ ซึ่งเซตเนี่ยเป็นเซตเซตมาตรฐานไกอาเลยนะครับ มันจะมีมันจะมีอยู่ สองสาม เซตนี่แหละนะเนี่ยนี่ก็เป็นอีกเซตหนึ่งนะครับที่ไกอาเขาเล่นกัน รู้สึกว่าเขาน่าจะใส่เซตมา เอ่อมารับมือกับไกอาแหละเป็นเซตสลับหลุมนะฮะซึ่งเซต ที่เอาไว้รับมือกับไกอาด้วยกัน แล้วก็รับมือพวกที่ เอ่อสวิตมิเมียนนะที่ชอบไป วางหลุมช้อนนะฮะอันนี้ก็ ช่วยให้ไกอารอดได้นะครับสำหรับตัวเซตสลับหลุมนะฮะเอามาดูกันนะฮะว่า ผม นะ จะพาอนุบิสนะครับไปถึงเก้า win ได้ไหมนะครับมาดูกันฮะรู้สึกว่าวันนี้เกมจะอวยผมด้วยนะครับ ตาที่เก้านะฮะก็ หมวกฝั่งตรงข้ามนะฮะแตกนะครับ รู้สึกว่าเกมจะอวยผมแล้วนะครับอนุบิสซึ่งเป็นอนุบิสที่ไม่ใช่มี buff นะเพื่อนๆเป็นอนุบิสที่ผมมีมานานแล้วนะฮะก็เอามาเล่น จะสลับกันเล่นนะฮะบางทีก็เล่น ไกอานะฮะบางทีก็เล่นอนุบิสนะฮะแล้วก็บางทีก็เล่น หมีเมียนนะฮะโอเคฮะเรียบร้อยฮะตัดการ์ดซึ่งเกมอวยผมนะฮะทำให้คือหมวกฝั่งตรงข้ามแตกนะฮะ double สองอีกทีหนึ่งครับ โอเคฮะเยี่ยม เรียบร้อยฮะ ทำไมมึงไม่ทำลายเต่าด้วย ถ้าทำลายเต่าด้วยมันจะดีมากเลยนะฮะจะทำให้ไกอามันทอยยากขึ้นอ่ะ เออห้ากลับไปฮะเตะทีนึงฮะโอเคฮะ ตอนนี้หมวกป้องกันเขาเหลือหนึ่งครั้งนะฮะ เสียดายเนี่ยถ้าถ้าไอเนี่ยบอลทองโล่ผมกลับเมืองอีกทีหนึ่งอะผมว่าไกอาไม่น่ารอดแน่ฮะ เสียดายมากเลยเสียดายนะฮะ โอเคครับเขาทอยไปที่สิบนะครับเพราะไม่น่าจะกล้าไปสิบสองครับเพราะถ้าสิบสองก็เรียบร้อยอะนะฮะ สิบไปฮะ ทำอะไรฮะเชิดเลยเมื่อกี้ จะทำยังไงอีหนู จะทำยังไงนะฮะเนี่ยผมบอกเลยเพื่อนๆมัน คือถึงคุณจะเติมหรือคุณไม่เติมเนี่ย มันอยู่ที่เกมจริงๆเนี่ยผมถึงบอกว่าเกมเนี่ยผมถึงไม่อยากเติมไงเห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆเลยให้เห็นให้เห็นภาพเลยเล่นให้เห็นภาพเลยเนี่ย คือไม่เติมก็ชนะได้เพื่อนๆบอกเลยฮะไม่เติมก็ชนะได้นะ มันอยู่ที่การทอยเลยเกมเนี่ยผมบอกเลยร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าทอยไม่ออก เนี่ยดีที่ผมทอยสิบสองได้เห็นว่าเพื่อนๆบอกเลยว่ามันอยู่ที่เกมจริงๆฮะมันอยู่ที่ลูกเกมจริงๆอ่ะถ้าคุณทอยไม่แม่นอ่ะ ยังไงก็ตายฮะ แต่ถ้าทอยแม่นยังไงมันก็ เปอร์เซ็นต์การชนะมันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เก้านะฮะโอเคแม่นด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะวาง ตรง อ่าตรงช่องแรกเลยนะครับกันเขาทอย ทอยเบิ้ลสิบมานะครับเพราะว่าข้างหน้าหมอกผมวางไว้แล้วนะฮะหมอกผม วางไว้แล้วอย่างนี้เขาก็ไม่กล้าทอยสิบหรือสิบสองมาแน่นอนครับมาดูกันฮะ เขามีเนรเทศนะฮะอ่ะทีนี้หมอกเต็มแล้วนะฮะหมอกเต็มพื้นที่แล้วเขาจะทอยมายังไงฮะมาดูกัน อ๋อเขาสิบมานะครับสิบไม่น่ารอดฮะเรียบร้อยฮะอย่างนี้เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะโอเคครับ เกมเป็นใจกับผมนะฮะนี่ฮะก็ชนะได้นะฮะถึงจะเป็นตัว อีโว นะครับมันอยู่ที่ การเล่นด้วยแล้วก็อยู่ที่ของออกไม่ออกด้วยนะฮะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างโอเคนะฮะเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงก็ผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกด Subscribe ช่อง เอ๊าะ channel ให้ผมด้วยนะครับหรือใครที่อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งใน clan นะฮะก็ยังเปิดรับสมัคร รับสมัครอะไรนะรับสมัคร <laughs> โอ้ยพูดผิดพูดถูก รับสมัครนะฮะรับสมัครเพื่อนๆนะใครที่ยัง อยากจะเข้า clan นะฮะก็เข้ามาได้เลยนะครับ ก็มาร่วมเก็บกุญแจกันนะฮะเรื่องคะแนนไม่ fix นะครับโอเคครับก็มีประมาณนี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง เอ๊าะ channel ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม